ตอนเข้ามาเนี่ยตรงทางเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเจอยามแล้วเราทำยังไง เพราะเดี๋ยวต้องไปชี้กัน
ก็ผมก็บอกพี่ศูนย์บำบัดยาเสพติดไหนเขาก็ชี้ทางครับแล้วเดี๋ยวผมก็ขับรถไปจอดตรงที่นั่นนะครับตามแผน
ไปศูนย์บำบัดหรือศูนย์อะไร
ไปจอดอีกที่นึงครับแล้วก็เดินไป
ไม่ที่เราคุยกับยามเนี่ย
ผมถามว่าศูนย์บำบัดยาเสพติดที่ไหน
แล้วก็ขับรถเข้าไป
ขับรถเข้าไป
ไม่ได้มีการไปทำอะไรเขานะ
ไม่ได้ทำอะไรยามครับ
ต่อแล้วยังไงต่อ
แล้วก็เดินเข้าไปยิงที่นั่นครับยิงประตูใส่
เพราะเดี๋ยวจะต้องไปชี้ตามจุดที่เราพูดเนี่ย
จอดรถตรงที่ว่าเป็นรูปหม่อมอะไรสักอย่างครับที่ผมจำไม่ได้ว่าจุด
มีรูปปั้นเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับซอย
เดี๋ยวตรงนี้ที่วินพูดเนี่ยเดี๋ยวจะไปตามนั้นน่ะ
ครับ
ให้ทบทวนถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยก็ทักท้วงซะ
ครับ
นะครับ ให้ทุกคนถ่ายรูป ศูนย์บำบัดยาเสพติดอยู่ที่ไหนใช่ไหมป้อมรอพอถูกต้องไหมแล้วเขาชี้ไหม รถที่มานั่งมา ถึงนี้นะ พอเดียวรอพอแล้วก่อน มันทั้งจุดข้างล่าง ไม่ได้ไปเจอ ไม่มีใครนะ
เรากันนักข่าวไม่ให้เข้าไปแต่ผู้ต้องหาก็ไปชี้
เฮ้ยกระบอก รถนะ โอเคตอนนี้ถูกแล้วครับ ทีนี้ถามต่อนะ แต่ยิงไปหลายนัดถูกต้องไหม ยังไม่หมดนะ หลังจากยิงคนแล้วเนี่ยไปยิงตรงไหนอีก ตรงนี้มีกี่คนมาสองนัดนะ แล้วออกมาทางนี้ไหมหรือไปทางไหน โอเค
เดินย้อนตัดเส้นเดิมก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงยิงไปกี่นัดครับ นัดเดียวนะ แล้วทำไมมันมีร่องรอยตั้งหลายนัดอ่ะ ยิงในรถใช่ไหมอันนี้ยิงหนึ่งนัด หนึ่งนัดแล้ว ที่รถ คือรถต่อ ขึ้นรถหนึ่งนัดคือรถเพราะว่าทั้งหมดมัน3 นัด ยิงไป แสดงว่ายิงจากข้างนอกมาก่อนแต่จำจำนวนไม่ได้ เดี๋ยวไปบันทึกให้ถูกนะ ข้างนอกได้ยิงมากกว่าหนึ่งนัดแต่จำจำนวนไม่ได้ แต่บนรถได้ยิงหนึ่งนัด ยิงไปตรงไหน ที่ขาวที่สารลงหน่อยขาวโบนที่มีลายๆใช่ไหม เบอร์หนึ่งนะที่เบอร์หนึ่งนะ แต่ยิงมาตรงนี้นะ
ยิงเสร็จเอาปืนวางไว้ตรงไหนเอาวางไว้เลย
ไปเอาวางชี้ปืนหน่อยชี้ปืนหน่อย ไปถ่าย
การทำแผนวันนี้ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือดีไหมคะ แล้วเขาลำดับขั้นตอนถูกต้องตามที่ภาพวงจรปิดบันทึกไว้ไหมคะ
ครับก็คือหลังจากที่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ทางพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาเนี่ย นะได้ไปสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาที่สน.พหลโยธินแล้วเนี่ย ก็จากคำให้การของเขาเนี่ยประกอบกับการมานำชี้วันนี้ สอดคล้องต้องกันนะครับตรงกัน นะมีเพียงบางจุดนะครับที่อาจจะนะชี้แล้วไม่ก็ขยับจุดไม่ตรงก็ขยับให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ตรงกับจุด ของนะครับคำให้การของเขาเนี่ยนะครับ มันสอดรับกับ วิถีกระสุน นะครับแล้วก็ตรงจุดที่มันทำให้มันมีเหตุเกิดขึ้นจริง นะครับก็ทำให้เชื่อได้ว่า นะการมานำชี้ที่เกิดเหตุในวันนี้นะครับเป็นการรับสารภาพนะครับอย่าง สมัครใจเต็มใจของผู้ต้องหาครับ
ค่ะและเบื้องต้นเนี่ย
หลังจากที่สอบเพิ่มเติมการนำชี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอบด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับว่าเรื่องที่พูดไปเนี่ยมันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน
ทำไมเขาถึงเลือกที่นี่อ่ะ
แต่ก็ยืนยันนะครับว่าการสอบสวนดำเนินคดีเนี่ยเราให้ความเป็นธรรม กับผู้ต้องหาอย่างแน่นอนครับ
การทำแผนเมื่อ